EP 2737 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาวิชา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 13 มีนาคม 2548 คำถาม ข้อ 6 โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย ส่งมอบรถยนต์คันหนึ่ง และชำระค่าเสียหาย เป็นค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถแก่โจทก์ และศาลได้มีคำสั่งอนุญาตให้คุ้มครองชั่วคราว ก่อนพิพากษา ตามคำขอของโจทก์ โดยให้ยึดรถยนต์ดังกล่าว และให้จำเลย นำบุคคล มาเป็นผู้ค้ำประกัน พร้อมวางโฉนดที่ดินเป็นหลักประกันด้วย ก่อนที่ศาลจะแจ้งคำสั่งดังกล่าว ให้จำเลยทราบ จำเลย ยกรถยนต์นั้นให้แก่นายดำโดยนายดำ ไม่ทราบคำสั่งนั้นมาก่อน ต่อมาโจทก์ได้ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดรถยนต์ดังกล่าว เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงยึดให้ตามที่โจทก์ขอ และให้จำเลย นำนายแดง มาทำสัญญาค้ำประกันจนกว่าคดีจะถึงที่สุดโดยนายแดง นำโฉนดที่ดินแปลงหนึ่งให้ศาล ยึดถือไว้ ระหว่างพิจารณาคดี ศาลอนุญาตตามที่โจทก์กับจำเลยตกลงกันว่าให้นำรถยนต์ออกประมูลกันเอง โดยให้ฝ่ายที่ประมูลได้ นำเงินมาวางศาลแทน หากฝ่ายใดชนะคดีในที่สุด ก็ให้มีสิทธิ์รับเงิน นั้นได้ ซึ่งจากการประมูลโจทก์เป็นผู้ประมูลได้เป็นเงิน 500,000 บาท และโจทก์นำเงินจำนวนดังกล่าว มาวางศาลแล้ว ภายหลังศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง อีก 10 วันต่อมา โจทก์ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาส่วนจำเลยกับนายดำต่าง ยื่นคำร้องขอรับเงิน 500,000 บาทดังกล่าว และนายแดง ยื่นคำร้องขอรับโฉนดที่ดินคืน โจทก์คัดค้านว่า คดียังไม่ถึงที่สุด ศาล ไม่อาจจ่ายเงินหรือ คืนโฉนดที่ดินได้ ให้วินิจฉัยว่า ศาลชั้นต้นจะสั่งคำร้องของจำเลย นายดำและนายแดงอย่างไร ถงคำตอบข้อ 6 คำสั่งยึดรถยนต์ชั่วคราวของศาล มีผลผูกพันบังคับจำเลยได้ทันที ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 258 วรรค 1 ตอนต้น จำเลยจึงไม่อาจ ยกรถยนต์ให้แก่ผู้ใดได้อีก และคำสั่งดังกล่าวก็ใช้บังคับนายดำซึ่งเป็นบุคคลภายนอกด้วย เพราะแม้นายดำจะได้รับการยกให้รถยนต์จากจำเลยโดยสุจริตก่อนที่จำเลย จะได้รับแจ้งคำสั่งศาลก็ตาม แต่ก็มิใช่เป็นการได้มาโดยเสียค่าตอบแทน ตามมาตรา 258 วรรค 1 ตอนท้าย นายดำจึง ไม่ได้กรรมสิทธิ์ในรถยนต์ดังกล่าว ศาลชั้นต้น ชอบที่จะสั่งยกคำร้องของนายดำ แม้นคำสั่งยึดรถยนต์ชั่วคราวของศาลจะเป็นการยึดโดยอาศัยมาตรา 254 อนุ 1 ก็ตาม แต่เมื่อโจทก์และจำเลยตกลงกันใหม่ให้นำรถยนต์ออกประมูลกันเอง โดยที่ฝ่ายที่ประมูล ได้นำเงินมาวางศาลแทน หากฝ่ายใดชนะคดีในที่สุดก็ให้มีสิทธิ์รับเงินนั้นไปได้ เป็นการตกลงกันใหม่ระหว่างคู่ความ กรณีต้องบังคับให้เป็นไปตามข้อตกลงนั้นเพราะนับว่า ได้ผ่านจากกรณี มาตรา 254 อนุ 1 มาแล้ว จะนำเอามาตรา 260 อนุ 1 ที่ว่า เมื่อศาลตัดสินให้จำเลยชนะคดี คำสั่งศาลเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราว เป็นอันยกเลิก มาบังคับไม่ได้ ดังนั้น เมื่อคดียังไม่ถึงที่สุดจำเลยจึงไม่อาจขอรับเงิน 500,000 บาทได้ ศาลชั้นต้น ชอบที่จะสั่งยกคำร้องของจำเลยวงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 716 ถึง 717/2493 การที่จำเลย นำนายแดงมาทำสัญญาค้ำประกันและวางโฉนดที่ดินเป็นหลักประกันตามคำสั่งศาลชั้นต้นนั้น เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งที่กำหนดให้ใช้วิธีการชั่วคราว ก่อนพิพากษาวิธีหนึ่งตามมาตรา 259 ประกอบมาตรา 274 แม้สัญญาค้ำประกันจะตกลงไว้ จนกว่าคดีจะถึงที่สุดก็ตาม แต่เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชนะคดี และโจทก์มิได้ยื่นคำขอต่อศาลภายในกำหนด 7 วัน นับแต่วันที่ศาลพิพากษา เพื่อแสดงว่าโจทก์ประสงค์จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาหรือมีเหตุสมควร ที่ศาลจะมีคำสั่งให้วิธีการชั่วคราว แก่นายแดงมีผลบังคับต่อไป ดังนั้น คำสั่งของศาลชั้นต้นในส่วนที่เกี่ยวกับนายแดง จึงเป็นอันยกเลิก ตามมาตรา 260 อนุ 1 นายแดง จึงมีสิทธิ์ขอรับโฉนดที่ดินคืนไปจากศาลได้ ศาลชั้นต้น ชอบที่จะสั่งอนุญาตให้คืนโฉนดที่ดินแก่นายแดงตามคำร้องได้ วงเล็บเทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3504/2541